ครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมได้นำสูตร เด่นบนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับถึงสี่สูตรด้วยกันนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับก็สำหรับเลขล่างนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมสรุปไปแล้วนะ ก็วันนี้เรามา ชมข้อมูลบนกันนะครับโดย คลิปแรกวันนี้นะครับ ผมจะนำเด่นบนนะครับท่านผู้ชมเด่นบน สี่สูตรนะครับท่านผู้ชมซึ่งทั้งสี่สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะซึ่งเป็นสูตรหลักของเราอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเรามาดูผลของสลาก งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนนะ ก็ต้องบอกว่า เข้าดีมากนะท่านผู้ชมนะ ผล สลากงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรของเราเนี่ยโอ้โห มันมาหลุดอยู่แค่ ดับติดดับสิบหน่วยแค่นั้นเองท่านผู้ชมไม่งั้นนะโอ้โห คู่โต๊ดเราเก้าห้านี่เข้าเต็มๆเลยนะเสียดายมากท่านผู้ชมนะเลขดับเอาไม่อยู่นะครับดับสิบหน่วยนะเสียดายจริงๆท่านผู้ชม ก็ ผลรางวัลงวดสิบหกเมษายนออกห้าเก้าแปดนะครับล่างออกเจ็ดเก้านะ ก็เรามาดูสูตรนะครับงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็เข้านะครับท่านผู้ชมเข้าแปด แปดก็เข้าท่านผู้ชม เก้าก็เข้าสูตรแรกนี่ก็ผ่านนะ สูตรที่สองห้าท่านผู้ชมเนี่ยผ่านนะครับเข้า อีกสองสูตรนะท่านผู้ชมเนี่ยครับผมบอกว่ามันไม่ชนมันจับคู่มันก็มาจับคู่จริงๆท่านผู้ชมเนี่ยสองสูตรเนี่ย ผ่านนะครับเสียดายมาก ทีนี้เอ่อเรามาดู เด่นร้อยบนหกสูตรนะท่านผู้ชมก็ผ่านนะแต่ว่าสิบบนกับหน่วยบนนี่เขาหลุดนะท่านผู้ชมหลุดเป็นงวดแรกนะ ก็ ผมยังตามต่อนะท่านผู้ชมผมยังให้โอกาสเขานะนะสองสูตรนี้นะ เนื่องจากว่าเขาเดินดีมาตลอดเพิ่งหลุดงวดแรกผมคิดว่างวดนี้เอาอยู่เพราะดูตัวเลขแล้วไปในทิศทางเดียวกับสูตรหลัก ทั้งเด่นและก็ดับท่านผู้ชม ผมยังจะใช้สูตรเดิมนะครับ สำหรับดับท่านผู้ชมโอ้ดับ ดับห้าสูตรนะท่านผู้ชมทั้งร้อยสิบหน่วยนะครับ ผ่านหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับร้อยก็ผ่านสิบก็ผ่านดับห้าสูตรนี่ไม่ง่ายนะท่านผู้ชมเขาผ่านหมดทั้งร้อยสิบหน่วยเลยนะ แต่ว่าบน บนก็ถือว่า ผ่านนะท่านผู้ชมศูนย์กับศูนย์กับสามแต่นี่ครับ มันมาหลุดตัวเนี้ยท่านผู้ชมนี่โอ้โหไม่งั้นนะสามตัวนี่เห็นเห็นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับมันหลุดแค่สิบหน่วยนี่มัน ไอ้ที่มั่นใจมากๆเนี่ยมันชอบหลุดนะท่านผู้ชม มันช่วยไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเรามั่นใจมากแต่ว่าเขาก็มาหลุดไอ้สูตรที่เรามั่นใจอ่ะมั่นใจที่สุดมันกลับมาหลุดนะท่านผู้ชม สำหรับเด่นบนคู่ขี้สองสูตรเอาอยู่นะท่านผู้ชมมาห้ากับเก้าเห็นไหมฮะผมบอกว่า มันจะมาหนึ่งถึงสองตัวมันมาถึงสองตัวถือว่าผ่านนะท่านผู้ชม เด่นร้อยบนคู่ขี้ผมบอกมันสองสูตรผมจะใช้สูตรนี้มันก็มาจริงๆมาห้า มีขี้สองสูตรนะท่านผู้ชมคือเข้าขี้นะเนี่ยครับ ผ่านนะแล้วก็ทีเด็ดที่ผมบอกท่านผู้ชมผมย้ำแล้วย้ำอีกนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ถ้าใครที่ดูคลิปผมเต็มๆนะผมจะย้ำบ่อยมากก็คือเด่นสิบบนคู่ขี้สามสูตร ซึ่งเขาไม่ค่อยมาสามสูตรนี่ นานๆจะมาทีหนึ่งนะท่านผู้ชมขี้สามสูตรแล้วมันมาเก้า แต่ว่าสิบ สิบกับหน่วยเราไม่มีเก้านะท่านผู้ชมเสียดายมากแต่ผมว่ามั่นใจมันต้องมาขี้แน่ๆซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมมั่นใจมากผมย้ำตลอดว่าหลักสิบงวดที่ผ่านมาต้องเป็นขี้ซึ่งสูตรมันสูตรนี้เขาเดินดีมากนะท่านผู้ชมถ้ามาสามสูตรเมื่อไหร่เราเป็นเรื่องเลยนะ เราเรามั่นใจสูงมาก นะเรามาดูว่างวดนี้เขาจะมาเลขอะไรนะท่านผู้ชมนะทีนี้พอมาจับคู่ท่านผู้ชม จับคู่พอ หลักร้อยมานะแต่สิบหน่วยนี้เราไม่มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยมาสิบหน่วยไม่มา แต่ก็นี่เสียดายมากท่านผู้ชมเก้าห้านะเก้าห้าสองนะผมผมเน้นที่เก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าสี่ แต่มันมาเก้าห้าแปดซึ่งดับสิบหน่วยก็คือเลขแปดเสียดายมาก เนี่ยครับ เก้าห้าแต่มันมาคู่โต๊ดท่านผู้ชม เข้าเต็มๆเลย แต่เราไม่ได้แค่ตัวเดียวก็คือแปดซึ่งมันดับสิบหน่วยเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย ไม่น่าจริงๆโอ้เกือบจะได้แล้วก็ไม่ได้ทีเนี้ยจำนี่ได้ไหมท่านผู้ชมสูตรพิเศษผมอ่ะ แปดเก้าศูนย์อ่ะมาทั้งแปดทั้งเก้าเลยผมบอกว่าพลาดไม่ได้นะนี่แหละฮะ สูตรที่สอง สาม สี่ ห้าแล้วมันมาห้าเนี่ย และสูตรสุดท้ายเนี่ย ผมเน้นไปที่เลขสองแล้วมันมาเลขแปดซึ่งเป็นเลขดับท่านผู้ชมผมก็บอกท่านผู้ชมแล้วว่านี่ไงคู่โต๊ดเนี่ยเก้าสี่กับเก้าห้าเนี่ยอย่างอื่นผมตัดทิ้งหมดเลยนะเพราะดับเอาอยู่เนี่ยมันก็มาตัวเนี้ยท่านผู้ชมมาเก้าห้าเนี่ยครับ นี่ครับ เต็มเต็มเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เสียดายมากนะ สูตรบนเข้าดีมากงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมงวดนี้เรามาว่ากันต่อนะเพราะว่า ผมก็ยังยังมั่นใจสูตรเนี่ยครับสูตรที่จะมาลงเนี่ย สี่สูตรนะท่านผู้ชมเด่นบนสี่สูตรโดยเรามาดูนะครับสองสูตรแรกนะท่านผู้ชมเป็น เด่นบนเดินดีสี่ตัวสองสูตรนะท่านผู้ชมเด่นสี่ตัวนะ เอาสองชุดแรกไปก่อนสองสูตรแรกไปก่อนนะครับ ก็สูตรแรกนะครับ สูตรเดิมนะสูตรหลักของเราสูตรประจำเลยนะท่านผู้ชมสูตรนี้ถึงเขาจะหลุดแต่ก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะ สูตรแรกนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเขียนไอ้นี้หน่อยท่านผู้ชมจะได้ทราบอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นสูตรที่สองนะครับ <coughs> ก็สูตรหนึ่งนะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่นะครับท่านผู้ชมเป็นเด่นสี่ตัวนะ ก็สูตรสองนะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ไปบวก ห้าบวกสามบวกหนึ่งนะเป็นสี่ตัวนะครับเด่นนะครับ ผมใช้งวดที่ออกสี่เจ็ดแปดนะมาเป็นตัวคำนวณนะครับท่านผู้ชม ก็เรามาดูสถิติกันเลยนะผมเอาสถิติมาให้ชม ไม่เยอะนะท่านผู้ชมแต่ว่า ทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมทั้งสองสูตรเนี่ย สถิติตั้งแต่หนึ่ง กุมภาหกหกนะจนถึงสิบหกเมษาหกเจ็ดนะสามสิบงวดเต็มๆนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกสูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ส่วนสูตรที่สองเนี่ยสามสิบงวด เขาหลุดแค่งวดเดียวนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดานะท่านผู้ชมสองสูตรเนี่ย นะถึงแม้จะแค่สามสิบงวดนะส่วนท่านใดที่อยากรู้ว่าเขาเดินยาวกว่านี้ไหมสูตรก็มีท่านลองไปเช็คสถิติดูนะครับแต่ว่าที่ผมใช้จริงๆน่ะ มันประมาณปีกว่าๆนะครับ <coughs> ซึ่งก็เอาลงลงมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมก็หลุดเลยนะสูตรสูตรเนี้ยส่วนสูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม ก็ เรามาดูครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดที่ผ่านมานะครับ ออกห้าเก้าแปดนะครับท่านผู้ชมสูตรที่เราคำนวณได้นะอันนี้สิบหกเมษายนนะแปดเก้าศูนย์สี่แล้วเขาก็มา ทั้งแปดและเก้าเลยนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวนะ มาทั้งแปด และก็เก้า ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสูตรที่สองนะท่านผู้ชมได้ห้าศูนย์สามสี่แล้วก็มาห้า นะ ซึ่งทั้งสองสูตรนี้เขาชนที่ศูนย์กับสี่นะท่านผู้ชมแต่ตัวชนไม่มาเขามา ครบเลยท่านผู้ชมคือคู่โต๊ดนั่นแหละเก้าห้านี่ผมเน้นเน้นมากเลยแปดนี้มันดับสิบหน่วยนะเสียดายมากแต่เขาก็ยังมาอยู่นะท่านผู้ชมมาครบทั้งสามตัวเลย สามหลักเลยร้อยสิบหน่วยนะ ร้อยสิบหน่วย แต่คู่โต๊ดเก้าห้าห้าเก้านี่ผมเน้นย้ำแล้วย้ำอีกนะใครที่ชมคลิปผมจะรู้นะ ก็ทีนี้เรามาคำนวณสูตรนี้กันเลยครับท่านผู้ชมครับ ร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือห้านะครับ ร้อยบนก็คือห้าหน่วยบนคูณสองหน่วยบนก็คือแปดนะท่านผู้ชมแปด สอง สิบหกก็ได้ห้ากับหก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะครับห้าบวกหกก็ได้หนึ่งนะได้สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมนะเอาเอาตัวท้ายนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งไปบวกกับสองท่านผู้ชม หนึ่งบวกสองก็ได้สาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกอีกหนึ่งก็ได้ห้า ห้าไปบวกสี่ท่านผู้ชมห้าไปบวกสี่ก็ได้เก้า ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เด่นบน สูตรหนึ่ง ได้เด่นสาม สี่ ห้า เก้าทีนี้เรามาดูสูตรสองกันนะครับท่านผู้ชมครับร้อยบนก็คือห้านะท่านผู้ชม ร้อยบนก็คือห้าหน่วยบนก็คือแปด หน่วยบนก็คือแปด แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับเราเอาสามมานะ ก็ สามนะครับ สามไปบวกกับห้า แต่ว่า เราเอาสามมาก่อนสามเป็นเด่นตัวแรกนะท่านผู้ชมนะ ได้สามนะครับ สามไปบวกห้านะครับเป็นแปดนะท่านผู้ชมสามไปบวกห้าเป็นแปด แปดไปบวกสามเป็นหนึ่งนะ หนึ่งไปบวกหนึ่งก็ได้สองนะ เพราะฉะนั้น เด่นบนสูตรสอง ได้สาม แปด หนึ่ง สองท่านผู้ชม ทีเนี้ย ผมอยากนะให้ท่านผู้ชมมาดูตัวชนนะครับ ทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า เก้า สาม สี่ ห้า เก้ามีชนไหมมีชนสามนะท่านผู้ชมนะ ชนสามนะครับ ชนแค่ตัวเดียวนะครับชนสามนะสี่ ห้า เก้ามีไหมสี่ ห้า เก้ามีเพราะฉะนั้นสูตรนี้ชนชนสามนะท่านผู้ชม จับตาดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะมาตัวชนหรือจะมาจับคู่หรือทั้งชนทั้งจับคู่ น่าสนใจมากมันคล้ายๆกับสูตรที่ผ่านงวดที่ผ่านมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อมั่นว่าเขาก็น่าจะเดินต่อนะครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูตัวชนกับจับคู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ สถิติก็ ก็ผมก็จะไม่ลงอะไรในรายละเอียดอะไรมากนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมผ่านๆนะครับสำหรับสถิติเพราะว่าเคยเอาลงให้ชมแล้ว ก็ เนี่ยถ้าอย่างเขาไม่ชนนะท่านผู้ชมเขาจะมาเนี่ยทั้งคู่โต๊ดทั้งมาครบเลยนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้โดยเฉพาะสูตรที่เลขข้างเบิ้ลทั้งหามเนี่ยทำเบิ้ลเนี่ยหามเนี่ยเขาก็จะมาครบหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ย เบิ้ลหาม นะอันนี้ครบหมดเลยทั้งสามหลัก สำหรับ ตัวชนนะครับท่านผู้ชมถ้าตัวชนไม่มานะท่านผู้ชมตัวชนไม่มาเนี่ยเขาก็จะมา อ่าสิบหน่วยแล้วคู่โต๊ดเหมือนทั่วๆไปสำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมเขาชนสาม งวดที่ผ่านมาอ๋อเดี๋ยวขอเขียนหน่อยนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยชนไม่มานะท่านผู้ชมศูนย์สี่แต่เข้ามาครบนะท่านผู้ชม เขามาครบก็คือมาห้า เก้า แปดครบสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านนะครับ ถ้าชนไม่มาเนี่ยไม่คู่โต๊ดก็มาครบท่านผู้ชมเพราะมันมีถึง เด่นทั้งสี่ตัวนะท่านผู้ชมสองสูตรก็ปกติก็ หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวนะท่านผู้ชม โอกาสที่เขาจะมาครบมันก็มีสูงนะสูตรนี้ชนสาม ถ้าสามไม่มาท่านผู้ชม จะจับคู่ไหมนะก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพนะแต่แนวโน้มดูแล้ว หนึ่ง สอง สามท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม ผม ผมดูแล้ว เทียบกับสูตรเด่น หลักหลายสูตรนะสูตรดับด้วย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามท่านผู้ชมเลขต่ำเด่นบนงวดนี้ มาแน่ๆหนึ่งตัว ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่น เด่นบน เดินดีสามตัวอีกสองสูตรท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นระยะสั้นนะท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะสูตรแรกนะ สูตรแรกนี่เขาเดินมาสิบเก้างวดนะท่านผู้ชมนะ สิบเก้างวดนะ เอ่อสิบเก้างวดนี่ยังไม่ผิดนะทั้งถ้ารวมอีกอีกงวดหนึ่งเขาเพิ่งมาหลุดเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็สูตรสองนี่สิบห้างวดเขายังไม่หลุดนะเป็นระยะสั้นๆนะท่านผู้ชมสิบกว่างวดนะ ก็แต่ว่าเขาเดินดีท่านผู้ชมสูตรเนี้ย เอ่อเรามาดูสูตรนะสูตรแรกใช้ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนคูณสองบวกหน่วยล่างผลลัพธ์แล้วเท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามบวกสามท่านผู้ชมสูตรสองใช้สิบบนบวกหน่วยล่างคูณสามผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ บวกห้าบวกหนึ่งบวกห้านะท่านผู้ชมสถิติใช้งวดที่ออกสี่เจ็ดแปดมาเป็นตัวคำนวณนะครับ ท่านผู้ชมดูจากสองสูตรนะท่านผู้ชมสูตรแรกเนี่ย เขาหลุดไปหนึ่ง งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับเขาเพิ่งมาหลุดนะเขาเดินดีมาตลอดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งมาหลุดพอหลุดแล้วเขาไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมเขากลับมาเดินต่อเนี่ยครับ นะส่วนสูตรเนี้ยสิบห้างวดแล้วยังไม่หลุดเลยท่านผู้ชมมาดูงวดที่สิบหกเนี่ย ถึงเป็นระยะสั้นแต่เขาเดินดีท่านผู้ชม เรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับก็ หวยออกห้าเก้าแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็ ผลการคำนวณของเราได้ห้าแปดหนึ่งก็มาห้าถือว่า ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวขอมาร์กสีนิดนึงนะ อันนี้ได้ห้านะครับ ส่วนสูตรที่สองนะท่านผู้ชมสูตรเนี้ย คำนวณได้สามสี่เก้า มาเก้านะครับท่านผู้ชม เข้ามาเก้า ก็ จับคู่ท่านผู้ชมเขาไม่ชนไงฮะห้าแปดหนึ่งเนี่ยกับสามสี่เก้าเขาไม่ชนนะพอไม่ชนแล้วก็มาเลยครับมาคู่โต๊ดเลยเนี่ยฮะเก้าห้าเนี่ยฮะ นะสองสูตรนี้นะท่านผู้ชมเด่นสามตัวเท่านั้นนะทีนี้เรามาคำนวณ งวดวันที่สองพฤษภากันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ สองพฤษภานะครับ ร้อยบนก็คือห้านะ ร้อยบนก็คือห้าสิบบนก็คือเก้า หน่วยบนคูณสองก็คือแปด สอง สิบหกได้หกนะครับ หน่วยล่างก็คือเก้านะครับ ก็ เก้าบวกหกได้ห้านะครับท่านผู้ชมสิบห้านะเก้าบวกห้าได้สี่นะ ก็สี่บวกห้าได้เก้านะครับ เก้าไปบวกหนึ่งได้ศูนย์นะท่านผู้ชมนะเอาเก้าไปบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามไปบวกสามก็ได้หกนะเพราะฉะนั้นสูตรแรกนะครับได้เด่นศูนย์ สาม หก นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะครับสิบบนนะสิบบนก็คือเก้า สิบบนเก้า หน่วยล่างคูณสามนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ดนะ เก้าบวกกับเจ็ดก็ได้สิบหกนะอันนี้ก็ได้หกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นำหกไปบวกห้านะครับท่านผู้ชมครับบวกห้าได้สิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง สองบวกห้าก็ได้เจ็ด อันนี้ได้เก้าถูกนะครับ ก็สูตรที่สองนะครับคำนวณได้หนึ่ง สอง เจ็ด แล้วก็เรามาดูกันครับผู้ชมชนไหมครับศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม หกไม่ชนนะท่านผู้ชม ผมว่าต้องจับคู่แล้วล่ะแบบเนี้ยนะถ้าสูตรเขาเดินต่อนะครับผมว่าน่าจะจับคู่ แต่ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะ มันก็ก็หลุด แต่ผมเชื่อลึกๆว่าเพราะตัวเลขมันท่านผู้ชมสังเกตสองสูตรที่ผ่านมานะครับก็ตัวเลขเนี่ยเขาไปในทิศทางเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวได้ลงข้อมูลบนให้ท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆแล้วจะได้เห็นภาพให้ชัดขึ้นนะครับท่านผู้ชม ทั้งสองสูตรนี้ไม่ชนนะท่านผู้ชม ไม่ชนเดี๋ยวผมแดดไว้เลยนะอันนี้ไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้น เขาจะต้องมาจับคู่ท่านผู้ชมถ้าไม่ชนจับคู่อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าสูตรหลุดนะ ก็จับคู่ไม่ได้ก็ต้องมีแต่ว่าผมเชื่อว่าหนึ่ง สอง สามท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ สูตรแรกเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่า เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม นะ เด่นบนสามตัวสองสูตรก็ หนึ่ง สอง สาม ท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามเด่นนะงวดนี้เด่นบนนะท่านผู้ชมมาแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งตัวละ ผมมั่นใจอย่างนั้นนะท่านผู้ชมตามสูตรนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ประเดิมคลิปแรกนะครับเด่นบนเดินดีสี่ตัวทั้ง เดินเอ่อเด่นบนเดินดี สี่สูตรท่านผู้ชม ทั้งเด่นสี่ตัวแล้วก็เด่นสามตัวนะครับก็หวังว่า ทั้งสี่สูตรจะเดินต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็พรุ่งนี้เรามาตาม เ, เด่นบน ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเอา เด่นร้อยสิบหน่วยหรือว่าดับร้อยสิบหน่วยมาลงให้ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เรามาชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ